สวัสดีค่ะกลับมาพบกับปอเปิ้ลอีกแล้วแน่นอนเจอปอเปิ้ลต้องเจอรถหล่อๆเท่ๆแน่นอน คันนี้นะคะเป็นรุ่น Ranger Sport นะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้มากับราคาที่ 994,000 บาทเท่านั้นเอง มาดูกันค่ะว่าเปิ้ลแต่งอะไรให้บ้าง เริ่มมาจากทางด้านหน้าเลยแปลงหน้าให้ใหม่นะคะ เป็นหน้า Raptor นะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า FORD ตัวนี้เป็นแบบ Raptor เลย เพิ่มเติมไฟ LED bar ทั้ง 3 จุดเลย ชายกันชนด้านล่างแบบ Raptor เป๊ะเลยนะคะ สเกลงาน 1 ต่อ 1 เลย ทางด้านชายกันชนด้านล่างพี่ๆสามารถเลือกสีได้นะ ตัวนี้เป็นสีแบบ Raptor เลยก็คือสีบรอนซ์นั่นเอง หรือพี่ๆอยากจะทำให้เป็นสีดำก็ได้นะคะ ไฟหน้า LED Reflector นะมาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันเรียบร้อยโดดเด่นเป็นสง่ามากๆเลย ตัวนี้เป็นจัดการครอบไฟให้เรียบร้อย ความเหมือนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ แต่งหน้า Raptor แล้วเราก็ติดสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปเหมือน Raptor เลยที่ฝากระโปรงทั้งสองฝั่งนะคะ มาดูความหล่อทางด้านข้างกันนะคะ คิ้วล้อมาแบบ Raptor เลย ตัวนี้เป็นซิลิโคนนะคะทำให้ชิ้นงานนั้นแนบกับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้กันรอยให้ด้วยนะ แล้วก็ล้อกับยางตัวนี้ up size ให้ใหม่นะคะ เป็นล้อยางขนาด 20 นะ มาพร้อมกับแม็กสวยๆ แบบนี้เลย รัดเข้ากับยางซูแม็กนะคะ 275/55 R20 ในส่วนของลายแม็กพี่ๆสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ ทางด้านบนเปิ้ลติดตั้งราวหลังคาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นราวหลังคาที่ติดตั้งเพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะ ใช้งานไม่ได้จริงนะคะ ขอบเบามือเปิดติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของสติกเกอร์รอบคันพี่ๆสามารถ request เปิ้ลได้เลยว่าอยากได้แบบไหนนะ ตัวนี้เน้นเป็นลายสปอร์ต 4x4 นะคะ แล้วก็ roll bar เหล็กนะคะ เป็นของ Outlander ตัวนี้แขนยาวนะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะคะ แล้วที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ มี roll bar เหล็กแล้วก็ต้องมีกันชนท้ายเหล็กด้วยนะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ มาพร้อมห่วงแดงลากจูงนะ ตัวนี้ใช้งานได้จริง เนื่องจากเราติดตั้งเข้ากับแชสซีรถเนาะ ครอบท้ายกระบะนะคะ ติดตั้งเพิ่มความมีมิติดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะเป็น 3D นูนขึ้นมาเลย ตัวสปอร์ตนะคะ เข้ามาพร้อมกับไฟ LED แล้วด้วยนะคะ หากพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากแต่งรถเท่ๆหล่อๆแบบนี้นะ ไม่ว่าจะรุ่นไหนนะคะทักเข้ามาคุยทักเข้ามาถามกับปอบันไดเลย ตัวนี้นะคะมีแคมเปญพิเศษให้พี่ๆแน่นอนฟรีชุดแต่งให้แบบหล่อๆแบบนี้เลย วันนี้ขออนุญาตลาไว้กับสุดหล่อคันนี้แล้วไปแล้วค่ะ